พิมพ์จอดถามเขาเนี่ยว่า กกตูมไปทางไหน
จอดถาม
ซื้อลอตเตอรี่เลย
ถามสิคะ
เดี๋ยวพอจอดถาม
จอดยังไง
หาหมอง
กล้าจอดอย่างนี้ไม่กลัวเขาเป็นโจร
เอาเขาขายลอตเตอรี่ เดี๋ยวพอที่จอดถามให้มึง
อ๋อบ้านนี้เหรอเขาขายลอตเตอรี่
เออ
ที่เขาขายทางหมู่บ้านเอาไม่ใช่หนองคายบอก
ก็เลยบ่รู้เรื่องรู้เล่าวยังเลยเดี๋ยว
ข้าวนี้ได้ข้าว
บ้านบ้านลุงพลไง ยายแตน
อันนั้นกกอก
เอออันนี้มันกกตูม
ก็มันก็มาสอพ่อกกตูม
มาขึ้นศาลอยู่เนี่ยกกตูมกกตูมบ้านกกกอก
เขาตอนเขาเหลียวยังไหนวะลงไปข้างหน้าคือคือเขาลูกคุณวะ
ต่อไปอีก
สพกกตูมกกอก เชื่อในสิ่งที่เห็น
นี่ไงกกตูมสพ
สพกกตูมเก้าร้อยยี่ใส่เก้าร้อย ว่าเห็นคอนเทนต์กัน
คอนเทนต์
เจ็ดหกนะกมเจ็ดหก
จะซื้อเลขซื้อสิบสาม
อย่าบอกกันแหม
หนึ่งสามเก้า
สามเก้า
เดินทางมาเมื่อวันที่สิบสามเสียค่าหอพักหมื่น
หมื่นเก้า
สามซื้อชุดพันสาม
ของเนี่ย
ห้องหนึ่งสามศูนย์หก
ก็หลายทีละ
สามศูนย์
ใช้เก้าร้อยเมตรคือไกลดี
กิโลนึงอยู่บนนี้แหละ มันอยู่ข้างบนเขานี่แหละกกตูม
หมาป่าตัวนี้
หมาเขาหมาภูเขา
หมาบ้านเราเนี่ยมีหมาป่ามันไอ้เสือกับโกโก้แค่หน้าตามันก็แล้วเฉย
โกโก้นี่ตาใส่ได้แบบตาไม่พอใจนี่จะแบบ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
นี่ไง โรง
มันชอบมองอะไร
โรงเรียนตะเวน
เอาท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
กกตูมซ้ายมือขึ้นไปได้ปะนี่ไปหรอ
ใช้แบรนด์ไหน
คูณมันอยู่ทั้งทั้ง
อ่าสถานีตำรวจชุมพล
เมียนเลย